สวัสดีนะครับผมครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับวิธีการสมัครใช้งานแอป TikTok นะครับผมเป็นแอปที่กำลังมาแรงนะครับในตอนนี้นะครับผมถ้าใครสนใจจะมาเล่นนะครับผม ก็ผมจะมาแนะนำวิธีการสมัครแบบง่ายๆเลยนะครับโดยสมัครผ่าน Facebook นะครับผมโดยใช้โปรไฟล์ Facebook สมัคร นะครับผมโอเควิธีการสมัครนะครับก็ก่อนอื่นนะครับก็ให้เราไปโหลด แอป TikTok ใน Play Store นะครับ ก่อนนะครับหรือ App Store นะครับผมทั้ง iOS และ Android เลยนะครับพอโหลดเสร็จแล้วนะครับจะขึ้นไอคอนแบบผมแบบนี้นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ พอเข้ามาเสร็จแล้วนะครับคราวนี้ให้เราเข้าไปที่สมัครสมาชิกครับ คลิกเข้าไปเลยครับ เขาจะมีการดำเนินการนะครับเดี๋ยวผมจะสลับบัญชีก่อน นะครับผมจะดำเนินการด้วย Facebook นะครับตรงนี้ครับ สามารถ ใช้กับ Gmail ก็ได้นะครับผม โอเคอันนี้ผมใช้ บัญชี Facebook อีกเฟซหนึ่งนะครับโดยสมัครเข้ามานะครับเดี๋ยวผมขอออกย้อนหลังเพื่อไปอธิบายก่อนนะครับ โอเคครับพอเข้ามาหน้านี้นะครับสังเกตนะครับเขาจะมีการสมัครโดย4วิธีนะครับโดย1ใช้โทรศัพท์มือถือหรืออีเมล2นะครับดำเนินการด้วย Facebook อย่างที่ผมทำเมื่อกี้นะครับ3ดำเนินการต่อด้วย Google นะครับ Google ก็หมายถึงว่าเราสมัคร Gmail แล้วก็ไปเข้าใช้ Google ลงชื่อเข้าใช้ Google นะครับ ส่วนที่4นะครับเป็นการดำเนินต่อด้วย LINE นะครับสามารถใช้ LINE นะครับในการเชื่อม สมัครสมาชิกกับ TikTok ได้ นะครับแต่ผมว่าส่วนมากจะสมัครผ่านเฟซกันถูกไหมครับ โอเคเราก็เอาเข้าเฟซเลยนะครับง่ายดีแล้วแต่สะดวกนะครับอันนี้ลองเลือกกันดูโอเคแล้วกดดำเนินการเลยครับ รอสักครู่นะครับ คราวนี้นะครับก็ให้เราใส่นะครับ ใส่วันเดือนปีเกิดนะครับ ที่เรา วันเกิดของเรานะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ นะครับผม กดเข้าถัดไปเลย คราวนี้นะครับก็ให้เราตั้งชื่อได้เลยครับตรงนี้นะครับอันนี้เขาจะเป็นชื่อแนะนำนะ เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ ก็ ตามนี้นะครับ ก็ อันนี้ถ้าเป็น2ตัวไม่สามารถใช้ชื่อนี้ได้นะครับเขาจะมีการบอกด้วยนะถ้าชื่อใช้ไม่ได้ อันนี้ก็ยังใช้ไม่ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวลองอันนี้แล้วกัน นะครับผมเรียบร้อยครับ สังเกตนะครับ ถ้าเราพิมพ์ชื่อไปนะครับ เขาจะมีแนะนำชื่อเห็นไหมครับ ด้านล่างนะครับ เต็มเลย ถ้าเราถูกใจยังไงนะครับ เราก็สามารถกดตรงนี้ได้ แต่ในที่นี้ผมเพื่อความรวดเร็วนะครับ ผมก็เลยใช้ชื่อแนะนำไปแล้วกันเนาะ อันนี้ผมมาทำ เพื่อเป็นการเรียนการสอนนะครับผม โอเค กดสมัครเลยครับ ครับ พอเข้ามาหน้าโปรไฟล์แบบนี้นะครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ง่ายๆเลยใช่ไหมครับผม วิธีการสมัครนะครับ คราวนี้เราก็สามารถ เข้าไปดูหรือเข้าไปค้นหานะครับต่างๆได้อย่างเงี้ยครับ แล้วก็มาเพิ่ม วิดีโอนะครับที่เราจะเล่นนะครับ ผมก็ลองนำไปประยุกต์ใช้กันดูได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีการสมัครแบบง่ายๆเลยนะครับผมแอป TikTok นะครับ เป็นสมัครง่ายกว่าเฟซเยอะนะครับ โดยใช้ผูกกับเฟซ LINE Gmail เบอร์โทรนะครับ ได้หมดเลยนะครับผมก็ลองนำไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับผม โอเคครับ ถ้าเห็นคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ยังไงนะครับผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยเนาะ จะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับผม โอเคครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับ NN สอนคอมพิวเตอร์ Channel สวัสดีครับ